เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็สวัสดีชาว Facebook แล้วก็ชาว อ่า TikTok ทุกๆท่านด้วยนะครับผม
Okay.
ก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นสิบแปดดาวได้หรือเปล่าเนาะ <laughs> ก็ต้องมาดูกันนะครับทุกคน ยังไงวินแรกอะผมก็สู้เขาไม่ได้หรอก เพราะเวลาผมยิงมัน มันเหมือน ยิงแล้วมันเหมือนแบบ มันไม่ล็อกเป้าอะ ผมไม่รู้เป็นไร <laughs> ผมชอบแพ้เขาชอบวิน วินหนึ่งวินสองนี่ผมจะแพ้เขาตลอดเลย นั่นไง ยังพูดไม่ขาดคำแพ้ <laughs> โดนยิงซะ <laughs> ไม่เป็นไร วินแรกผมต่อให้อ่ะ มาวินแรกต่อให้ ไม่รู้ว่าจะขึ้นสิบแปดดาวได้หรือเปล่านะครับ ทุกคนต้องมาดูกันเนาะ มาลุ้นกัน ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะทุกคน ไม่ <laughs> รู้ว่าตีนี้จะพาผมขึ้นได้หรือเปล่านะ มันยากไงทุกคน มันไม่มีตีประจำเนาะ คนไหนที่เขาขึ้น เอ่อ ไอแรงสูงๆเขามีตี้ประจำใช่ไหมทุกคนเขามีเออครบสี่ครบสี่แต่ผมไม่มีนะครับผม ผมสุ่มมาเล่นเลยนะครับผม สุ่มเล่นกับคนทางบ้านเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่าเนาะ ก็ต้องชมกันทุกคน ก็ อ่า เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม อย่าลืมกดซับด้วยนะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ไม่ <laughs> กดก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็ขอให้ให้มีคนดูก็แล้วกันนะครับ <laughs> ก็พอแค่นั้นก็พอนะ <laughs> ผมกลัวไม่มีคนดูไง ซึ่งผมก็ตั้งใจทำคลิปนะครับ <laughs> โอเคทุกคนไปต่อเลย นอกเรื่องมาเยอะละ เฮ้ย สวยเพื่อน ล้มหนึ่งแล้วเพื่อน เอ้าเฮ้ย เฮ้ย ทำไมเพื่อน อย่าทำอย่างนั้นดิ อย่าทำอย่างนั้นดิ ไหนวะ เฮ้ย ล้มสองเลยเหรอ เอาแล้ว มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยสิบแปดดาวผมเนี่ย ไหนเพื่อน เฮ้ย เพื่อนข้างหลัง ระวังข้างหลัง ผมต้องเข้าไปช่วยแล้วทุกคน เออ ล้มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขอซ้ำตัวนี้ก่อน อุ้ยอุ้ยหลังเข้า หลังเข้า อือหือ เยอะจังวะ อืม เขา โอ้ ไม่ไหวว่ะทุกคน โอ้ มีหน้าหลังเลยอะ ไอ้วอลผมก็ไม่มีแล้วอะ โอ้ เล่นยากว่ะทุกคน เราไม่เล่น เล่นยากมาก แล้วก็เกาะก็ไม่มีด้วยไง ผมว่าแพ้อะ รอบนี้ยังไงผมต้องยอมไปแหละ อุ๊ยอุ๊ย อื้อหือ จะดูฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้มายัง ฝั่งขวา เอ้ย อื้อ เห็นไหม ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะทุกคน <laughs> ก็ต้องมารอลุ้นหน่อยนะ <laughs> มันเล่นยากไงทุกคน มันไม่มีเกาะแล้วมีไอ้วอลเราก็ไม่มีใช่ไหม มันเล่นยาก มา วินนี้ผมต้องเอาให้ได้ นี่มีเกาะมีไอ้วอลละ ไอ้วอลก็ลูกเดียวเองเนาะ อย่างน้อยก็ยังมีเกาะว่ะทุกคน มีเกาะมีระเบิดสักลูกนึงก็ยังดี มา แหมเพื่อนเราเต้นเต้นแบบไอ้นี่เลยนะสบายใจเลยนะไม่ดูเลยเหรอว่าเขานำอยู่นะ <laughs> เพื่อนผมนี่แน่นอนอารมณ์ดีจริงๆมา วินสาม ใครจะได้ไป เฮ้ยมาแล้วมาแล้วคนมาแล้วเห็นไหมกระโดดน้องแนงน้องแนงกระโดดเหมือนจิงโจ้มาละโนโนโนอุ้ยมาฝั่งผมเยอะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนี้ อู้ไม่ขึ้นหัว ไอ้วอสวย เอ็กอืมอืมปืนยิงยุงเหรอยิงยุงเหรอยิงงงเหรอ นี่โดนปืนลูดไปเฮ้ย ในหนึ่งเว้ย เฮ้ยเอ้าอยู่ไหนวะอืมข้างบน Help me please เพื่อนอยู่ไหนเอ้ยมาช่วยฉันหน่อย <laughs> เพื่อนต่อย <laughs> ต่อยระวังไอ้วอเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรนะทุกคน คือไอ้วออ่ะมันชอบรีเลย์อ่ะทุกคนเป็นเหมือนผมไหม อ้าวแต่อ้าวไม่ใช่เหรอโอ้ ผมนะ <laughs> ไอ้วอมันชอบดีเลย์ทุกคนเออมันเป็นไรวะ แต่ระเบิดไม่เป็นไรนะแต่ไอ้วอรีเลย์มากเลยโอ้โหเพื่อนบอกให้ปล่อย อ้าวเป็นไงปล่อยแล้วแตกเลยเหรอ เฮ้ย เอา ยังจะเอาอีกเหรอเพื่อนระวังแตกนะอันนี้ช่วยไม่ได้นะถ้าบอกว่าให้ปล่อยอ่ะ เอาเป็นกำลังใจเดี๋ยวยิงข้างหลังไอ้ข้างล่างให้ ไม่น่ารอดว่ะทุกคนไม่น่ารอดนั่นไงว่าแล้ว เฮ้ย จะไหวไหมวะเนี่ย เอ๊ะทำไมไม่ล็อกเป้าวะน่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนขึ้นไปดิเออสวย ไอ้นี่ ทำเสียวทั้งตี้เลยนะคนเดียวเนี่ย มาแล้วทุกคนมาแล้ว หนึ่งละมาหนึ่งละทุกคน มา มาซื้อเกาะซื้อไอวอลไปเออไอวอลสามละถ้าไอวอลสามลูกอ่ะมันยังมีลุ้นอยู่ใช่ไหมทุกคนเออแต่นี่มันมีลูกเดียวงี้ดิ <laughs> อะไรเพื่อนมองหน้าทำไมเหรอพีเอส แหมสาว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 อะไรสาวออยเหรอเนี่ยสาวออยหรือสาวอะไรไม่ใช่นี่วะชานมสาวออยได้ไงวะ <laughs> ผมก็อ่านไปมั่วทั่วไปหมดเลยเนาะ อ่ะ ไปสาวไปตามสาวชานมนี่แหละ โอ้ยสาวขาโหดนั่นน่ะดูกระโดดไปจิงโจ้เลยนะ มามามา ตามพี่มาน้องสาวเดี๋ยวพี่ไปพาไปแว้น เขาไปไหนวะ สาวสาวไปไหนแล้ว โอ้วิ่งวิ่งไปนู่นเลย <laughs> ชานมไปสักไกลเลยเฮ้ย ผมจะช่วยทันไหมเนี่ยทุกคน กลัวไม่ทันว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนผมก็ อืมผมกลัวน้องก็แตกเฮ้ยสวยว่ะชานม เฮ้ยเอ้าเพื่อนผมแตก เอ้าแตกสองเลยอ้าวชี้ผายแล้วทุกคน ผมว่าไอตัวบนหลังคาแน่นอนเลยเดี๋ยวขอปาระเบิดหน่อยดิ โอ้ยทำไมเข้าน้อยจังวะ เก้าสิบห้าเอง เดี๋ยวนะขอดูอีกสักลูกดิปี๊ดตบ เฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยทุกคน ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เป็นไรเลย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยไม่แตกเฉยเลยอะ ดอกยี่สิบสามเลยนะไม่ไม่แตกเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลงไปฝั่งไหนวะ เดี๋ยวเขาแอบก่อนทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะมาฝั่งไหนไง ไปไหนวะ โอ้ย ไปนู่นเลยเหรอ ไม่ใช่เหรอ ไปไวจังวะ <laughs> แป๊บเดียวไปนู่นแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ขึ้นหัวเออโหกว่าจะขึ้นหัวได้ เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวอยู่นี่บ้านมีตัว ไม่โดนเหรอเพื่อน รอบสองอือหือเกือบแตก เฮ้ยมามาเก็บมาไหนมาเก็บมา อืม มาสองสองแล้วทุกคน ผมเอาลิงมาแล้วมัน มันเวลาปาไอวอลปาระเบิดมันมันไอเนี่ยมันได้เปรียบเขาไงทุกคน มันปาไกลไงเดี๋ยวนี้ใช้วอลใกล้ใช้ระเบิดใกล้ๆผมใช้ไม่เป็นแล้วอะทุกคนใช้เป็นแต่ไกลๆอะ <laughs> มาวินห้าวินห้า ไม่รู้ว่า จะชนะได้หรือเปล่าเนาะ โอ้ยไม่มีฝั่งนี้ไม่มีเพื่อนน่าจะออกซ้ายว่ะน่าจะออกซ้ายอะ น่าจะออกซ้ายหมดเลยน่าจะออกซ้าย ใช่ปะวะ เฮ้ยจริงด้วยว่ะซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ย มันผมเห็นแวบๆอยู่ตรงห้องน้ำเนี่ยทุกคน เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเขาอยู่ข้างหลังห้องน้ำเนี่ย เดี๋ยวขอยิงล่อเออนั่นไงจริงด้วยเห็นไหม ว่าแล้ว วีด เอ้า ไปเข้าห้องน้ำอีกวีด อ้าว ไปตอนไหนวะน่ะ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวยิงให้ โอ้โหโลเลยนะไอ้บ้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไอ้บอกเฮ้ยไม่ตั้งแล้ว เออสวยล้มหนึ่งแล้วเพื่อนล้มหนึ่งแล้ว ล้มหนึ่งแล้ว เพื่อนเขาอยู่ไหนวะทุกคน เฮ้ย เอ้า อยู่นี่เหรอ อ่ะเล็งรออ่ะยังไงผมก็เล็งรอ ให้ซ้ำไปให้ซ้ำไป ยังไงยังไงก็แตกอ่ะคนเนี้ยมาเล็งรอเลย ผมเล็งรอเอาดิ ออกมาเป็นแตกอ่ะออกมาออกมายังไงก็เจ็บอ่ะตุ๊บเอ้ยเข้าเดี๋ยวเข้าเองเพื่อนไม่ต้องเข้าเดี๋ยวเข้าเอง เดี๋ยวเข้าเองเออเป็นไง ไม่เคยกลัวหรอกแค่นั้นอ่ะ นี่ยิงเพื่อนต่ออีก <laughs> นิสัยไม่ดีนะผมทุกคน <laughs> ไป มานำแล้วทุกคนนำแล้ว เฮ้ยมีหวังว่ะทุกคนยังไงก็มีหวังอ่ะผมอ่ะ อ้าวอ้าวอะไรเพื่อนต่อยอะไรอ่ะ นายต่อยอะไรเพื่อนแหมห้าวละเราอ่ะ แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีขำมีขำเหรอ เฮ้ยเราทำไมผมซื้อไอ้บอลไม่ได้ทุกคน อ๋อสี่ลูกแล้วนี่เออ ซื้อได้ที่ไหน <laughs> ไป อ๋อเน็ตผมมันปิ๊งผมว่าแล้วทำไมซื้อไม่ได้ มามามาอยู่ตรงไหนวะ พวกเขาชอบเฮ้ยนั่นไงนั่นไง เล่นบนหลังคาเหรอ อือเอ้ยขึ้นจุดแดงทำไมไม่โดนวะ อือ เฮ้ยสวยเพื่อน ซ้ำเลยเพื่อนซ้ำเลยซ้ำเลย เอ้า เขาซ้ำเพื่อนผมเลยอ่ะเฮ้ยสวยเพื่อน อยู่ตรงไหนวะ เอ้า หายละ เอ้าโอ้โหไม่โดนอีก อืม ไม่ไหวว่ะทุกคนไม่ไหวว่ะ ขอพันยาก่อน เฮ้ยอ่ามีนั่งแอบต้องเจอสไนไอ้พวกนั่งแอบเนี่ย ตับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงก่อน เอ้าเป็นล็อกตัวนั้นอีกอือล้มหนึ่ง ไง ซ้ำออกก่อนซ้ำออกก่อน เฮ้ย เอ้า แล้ววิ่งเข้าหือ โอ้ยคิดอือ คู่ด้วยนะ ขอพันยาก่อนได้ไหมเพื่อน ไอ้วอลมา โอ้โห เล่นคิดอ่ะไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันพวกเดี๋ยวเจอกัน คู่เหรอวิกเตอร์เหรอวิกเตอร์เหรอ มา ผมจะเอาไอ้หัวเขียวนี่ให้ได้ ไม่เอาดีกว่าผมเล่นลูกซองดีกว่า ผมจะจัดไอ้หัวเขียวนี่ให้ได้ มันไส้ มันไส้หัวเขียวเดี๋ยวขอจัดมันก่อนดิ อ่ะวินสุดท้ายแล้วทุกคน เสียวว่ะ กลัวแพ้ชิบหายเลย <laughs> โคตรกลัวแพ้เลยว่ะทุกคน ตอนนี้ก็โอ้ย ฆ่าไปแปดเลยนะทุกคนผมอ่ะเออ ทำเป็นเล่นไป ชูตุบ โอ้ไม่เห็นเป็นไรเลยอะ ไม่น่ามาฝั่งนี้น่าจะน่าจะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมขอดูก่อนเดี๋ยวขอดูก่อน นั่นไงจริงด้วยเข้ามาฝั่งนี้ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอเผื่อเป็นไอ้หมวกเขียว เฮ้ยใช่ไหมวะเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ยไม่ใช่หมวกเขียวว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแอบเอา ไม่เป็นไร อือหือกับแตกนะผมนะทุกคน เสียวเลย เสียว ขอซ้ำก่อน ไหนวะเฮ้ยระเบิด นี่นี่ เดี๋ยวเขาตั้งไอ้บอก <laughs> กลัวผมยิงมาฝั่งไกลวะทุกคนเสียวอ่ะผมชอบพลาดนั่นไง เฮ้ยสวยเพื่อนสวย เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปช่วย แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนวะน่ะเฮ้ยอีกสองดิ เฮ้ยอีกตัว เฮ้ยเขาอยู่ไหนวะทุกคน อ๋ออยู่บ้านเขาอยู่บ้านเขานี่ว่าเขาอยู่บ้าน น่าจะอยู่บ้านหมดนั่นไงไอตัวนั้นเฮ้ยเพื่อน เจ็บหนักนะน่ะ วิ่งเข้าใส่เลยเหรอ เนี่ยล้มไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย มาจากไหนอะ เอ้า มาจากไหนวะน่ะ เขาอยู่บนบ้านเพื่อนอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไปนะไม่ต้องขึ้นไปนะ ไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องขึ้นไปอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เออเราล่อข้างล่างไว้เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา เขาอยู่ข้างบนครับเขาอยู่ข้างบนทุกคนเขาอยู่บนบ้านยิงไอ้วอลออกกัน เขาอยู่บนบ้านเฮ้ยเพื่อนไม่ต้องเข้าไป ออกมา จะเข้าไปทำไมชานมเดี๋ยวก็แตกหรอกเชื่อดิ เนี่ยเนี่ยเขาอยู่เขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย นั่นไงว่าแล้วอยู่ไหนวะ อืม ชานมผม นี่ไงยัดหน้าเข้าให้ อืมเกือบแพ้ทุกคน <laughs> โอเคครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับสวัสดีครับ